ครับ สวัสดีครับก็วันนี้ก็มากับน้องก๊อฟนะครับ
สวัสดีค่ะ
มากับน้องก๊อฟมารอ ดูชมเขาตั้งเวทีกันอยู่นะครับ ก็คืนนี้นะครับก็จะมี
ไม่ใช่คืนนี้ค่ะ กลางวันนี้ค่ะ
กลางวัน
ใช่ค่ะ
ประมาณบ่ายสาม
บ่าย 3
บ่ายสามโมงของวันเนี้ยนะครับ ก็จะมาอ่ามีการบนไว้ว่าแก้บนหมอลำ
แก้บน หมอลำกับหนังค่ะ
หมอลำกับหนังนะครับ วันนี้ก็ก็เลยมามามาดูกันเขาตั้งเวทีก่อนเนาะเพราะว่าเป็น
ใช่ค่ะ มาดูพื้นที่ว่าเขาลงได้ไหม
อ่า
อะไรอย่างงี้
อ่าก็ลงไปแล้วตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เลยมานะครับ ก็มาช่วยสมทบทุนนะครับ หลังจากหลาย ๆ คนเนาะ FC ก็มีประมาณช่วยกันคนละร้อยสองร้อยบ้างเนาะนะครับ แล้วก็อ่ามีอยู่ประมาณได้ประมาณสักรวมๆกันจาก FC น่าจะประมาณสักอ่าแปดร้อยเก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะมีคนที่โอนมาช่วยค่าน้ำมันอะไรผมนะครับ เป็นบางส่วนนะ แล้วก็ผมก็เลยมาช่วยน้องก๊อฟนะ นิดๆหน่อยๆช่วยกันนะครับ ก็ช่วยกันในค่าเวทีในการเนาะวันนี้นะครับ ก็จะได้ให้น้องก๊อฟไม่รู้ไปช่วยเวทีหรือน้องก๊อฟจะเอาไปให้ทิปหางเครื่องก็ยังไม่รู้นะครับ น้องก๊อฟบอกว่าให้จ่ายค่าหางเครื่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเดินทางมาช่วยน้องก๊อฟแล้วกันนะครับ วันนี้นะอ่ะโอเคน้องก๊อฟนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ นิดหน่อย ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมีรอบหน้าขอให้ถูก
เย็นนี้นะคะติดตามดูนะคะ
ขอให้ ขอให้ถูกมานะ งวดต่อไปขอให้ถูกแล้วเราจะมาช่วยกันแก้บนเรื่อยๆนะครับ
แม่น
มีการแก้บนตรงไหนเราก็จะมา
ใช่
อันเนี้ยถือว่าบางทีมันอาจจะไม่ตรง อาจจะยังไม่ถูกตรงแต่ว่า
ใช่
มันก็มี
แต่เขาก็มีคนถูก
มีคนถูกแล้วก็มีคนที่มาช่วยกันตรงนี้มาช่วยกันแก้บน
ใช่ ใช่
แต่วันนั้นที่น้องก๊อฟได้เยอะที่สุดก็น่าจะจากทะเบียนรถ ที่ทะเบียนรถของตัวเองตกตกหลุม ตกตก
แม่น
ตกนาเทียงหน้า
ตกหน้า
ได้เจ็ดได้เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
57 ใช่ค่ะ
ได้ทะเบียนรถห้าเจ็ดได้ไปกี่ใบลอต
15 ใบ
ลอตเตอรี่ได้ไปสิบห้าใบ ก็เลยถือโอกาสมามามาบนที่นี่ด้วย
30,000
มาบุญแล้วก็ร่วมทำบุญเนาะกับ
กันไปเลยเนาะ นะครับก็มาร่วมทำบุญด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แม่ตะเคียน
แล้วก็วันนั้นที่เรามาเสียดายมากเนาะเสียดายสุดๆเออเลขทะเบียนรถแต่ที่ซื้อสี่ห้าแปดแปดออกทั้งสองเลยแล้วก็ออก
เลขรถพี่ประวัติค่ะ 4588 65
หกห้าหกห้าที่น้องที่น้องก๊อฟพูดผิด
6588
พูดผิด พูดว่าหกห้าพี่ก็เลยบอกเอ้าไม่ใช่ แล้วดันไปออกหกห้าด้วยแล้วก็ออก
65 แล้วก็ 88 แล้วก็ 45
แปดแปดแล้วก็ออกสี่ห้าแล้วก็ไปออกเอ่อออกทั้งสามตัวซะทั้งสามรอบเลยเนาะเนาะครับก็อ่ะวันนี้ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ
ออก 3 ตัวเลยค่ะ ใช่
ฝากติดตามว่าวันนี้เราจะได้เลขอะไรแล้วก็มารอติดตามดูว่ากุมารจันแดงเวลาขึ้นเวทีเต้นเนี่ยหางเครื่องจะเป็นลักษณะยังไงกันนะครับ เราจะให้น้องก๊อฟพาเที่ยวนะครับพาดูสถานที่ที่นี้ ที่นี่คือจะมีต้นตะเคียนที่ที่ต้นใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจะมาบนที่นี่เรามามาที่นี่กี่ครั้งแล้วนะ
ครั้งนี้ครั้งที่สามงวดที่สามค่ะ
ครั้งนี้งวดที่สาม
ใช่ค่ะ คือตะเคียนบ้านนี้เป็นบ้านหนองแคนนะคะแต่เขาจะเอิ่นเอ้ยเป็นบ้านหนองแคนแต่เขาเรียกเป็นต้นแคน
อ่า อ่า
เพราะเขาจะไม่เรียกต้นตะเคียน
อ๋อ
ดูนะคะ ต้นตะเคียนที่นี่นะคะ
แต่ อันเนี้ยคือต้นต้นตะเคียนต้นใหญ่
ต้นใหญ่แห้งค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือต้นของ อันนี้ต้นตะเคียนนั่นแหละที่เขาหักลงมา
สี่สี่คนโอบห้าคนโอบเลย
วันห้าหกคนโอบไหม
อันไหนหักมานี่ใช่ไหม
ห้าคน นี่ค่ะนี่แหละงาเพิ่น
อ๋ออันนี้อ๋อ อันนี้ อันนี้คือหักมา
หักมากค่ะ
อ๋อ เพิ่งรู้นะครับว่า
นี่ค่ะอันนี้คืองาเพิ่นค่ะ
อันนี้คือหักมานะ
ต้นเพิ่นน่ะอยู่นี่ค่ะ
อันนี้คือหักหักมา หักมาก็ก็เอานำมาไว้ตรงนี้ แต่อันเนี้ยคือต้น ต้นต้นที่แท้จริงคือต้นยังเป็นอยู่นะ
ใช่ค่ะ ต้นยังเป็นอยู่เพราะว่า
ต้นยังเป็นอยู่
อันนี้เป็น กิ่งประมาณกิ่งที่สองนั่นคือกิ่งแรก
อ๋อ กิ่งแรกอยู่นู่น
นั่นค่ะ
อ๋อ อยู่นู่น
มีประมาณสามกิ่ง แล้วก็เขามาซื้อไปอีกกิ่งหนึ่งไปอยู่ที่วัด
อ๋อ
ศรีมงคล วัดพญานาค
อ๋อเขาซื้อเขาซื้อไปไว้ที่วัดศรีมงคลที่วัด
งามๆเห็นไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วัดที่เป็นอะไรนะ
วัดที่เป็นวัดพญานาค
ที่เป็นพญานาคที่เป็นถ้ำพญานาคใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่เป็นถ้ำพญานาค
อืมโอ้โห นี่ก็ยัง
เขามาซื้อตั้งนานแล้ว
อันนี้ก็ยังไม่ยังยังยังเป็นอยู่ไหมยังเป็นอยู่ไหม
น่าจะ เป็นอยู่บ่หนูก็บ่รู้มันก็บ่เห็นมี
เออหักเหมือนกิ่งหักหมดเลยนะเนี่ย
น่าจะน่าจะ ยืนต้นตายหรือเปล่า
เออเหมือนกิ่งหักหมดเลยเนี่ย ไปดูไกลๆหน่อยนะน้องก๊อฟพาพี่มาดูไกลๆหน่อย
มันหักหมดแล้วค่ะพี่บ่าวแล้วยืนต้นตายแล้ว
บ่แม่นนะ
คือจั่งเห็นเลขหนึ่งอยู่นี่นี่แหละพี่ประวัติ
ฮะ อะไรนะ
นี่คือจั่งมีเลขอยู่หม้องนี้บ่เซา
ไหน
อืม
เธอมองเห็นเลขได้ไง
นั่นล่ะในหั้นล่ะน่ะซูมไปเบิ่งแม่นบ่อีหลีเดะนั่นน้อ
เลขเหรอ
หนูเห็นเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด
มองเห็นเลขด้วยเหรอ
เห็นเลขหนึ่งเจ็ด
ก๊อฟบอกว่าเห็นหนึ่งเจ็ด
อีหลีบ่ได้มาหาเลขอะนี่
นะ ไม่ได้มาหาเลขนะครับ เบิ้ง <laughs> เบิ้งต้นซื่อๆด้วยครับ
ล่าสุดเบิ่งตัวซื่อๆค่ะ
เบิ้งต้นซื่อๆแล้วมันมีเห็ดด้วยนะ
ใครที่ที่ใส่
เนี่ยเห็ดอยู่โคนต้น
ใช่ค่ะ
นี่ไงเห็ดเนี่ย
แสดงว่าเขาอยู่พื้นที่นี้นานแล้ว
อยู่อยู่นานตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยค่ะ
โหมีคนมาถวายอะไรนะรองเท้า
รองเท้าส้นสูงค่ะ
รองเท้าส้นสูงให้ด้วย มีเห็ดด้วยตรงนี้ ตรงนี้มีเห็ดด้วย
แม่ตะเคียนนะ อันนี้คือยอดที่หัก
อันนี้คือยอด อันนี้กิ่งค่ะ
อ๋อกิ่ง
นี่กิ่งค่ะ ยอดอีกอันหนึ่ง
อืม
มันก็อยู่หันละค่ะเขาเอากองกองไว้นี่
นี่ครับ นี่นี่ก็ยังนี่ก็ยังไม่ไม่ยังยังไม่ใช่ต่อหรือเปล่า
นี่
หรือยังหรือว่า
นี่แหละเหลือแต่เหลือแต่ต้น
ต้นเลยค่ะเนี่ย นี่แหละคือคือต้นเลยค่ะ
ไม่ต้นนี้ตายตายไปยัง
ไม่รู้ว่าตายหรือยัง
น่าจะตายแล้วมั้งเนาะ
เพราะว่าปีหกสองเพิ่งหักหก
อืม
ปกติไม่ใช่ว่ะ
โอ้
ปีรู้สึกว่าปีหกสอง
ก๊อฟ หรือว่ามันจะออกเลขทะเบียนเนี่ย
อันไหนอะ
เนี่ยรองเท้าเนี่ย
สี่ศูนย์บ่
เลขสี่ศูนย์หรือเปล่า
แม่นบ่ล่ะ
บอกหวยหาหน่อยเด้ <laughs> ไม่ปกติพี่มาพี่ไม่เคยเห็นไงรองเท้านี้
เห็นอยู่ค่ะ
อ๋อพี่พี่มาพี่ไม่ได้สังเกต
รู้สึกว่าหัก หักปีห้าศูนย์หักกิ่งแรก กิ่งแรกหักปีห้าศูนย์
อืม
แล้วก็ปีห้าสองหักกิ่ง
อ๋อปีปีห้าสองหักกิ่งนี้
ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ค่ะ แต่ก็มีกิ่งปูน
ผมนึกว่าเอามาจากที่อื่นที่ไหน
อืม
ไม่ค่ะนี่คือต้นเลยค่ะนี่
ได้จริง ๆแล้วตะเคียนก็อยู่ที่นี่
อ๋อก็คือตะเคียนตะเคียนอยู่นี่เลย
ตะเคียนอยู่ที่นี่เลยค่ะ
อืม
มีตั้งแต่ ตั้งแต่หนูยังไม่เกิด เพราะว่า
อืม
นี่เป็นหมู่บ้านข้างเคียงเลย
ฮะ
หมู่บ้านข้างเคียง
เป็นชื่อหมู่บ้านเลยนะว่าเขาเขาตั้งชื่อหมู่บ้านตามต้นต้นต้นนี้เห็นไหม
อืม ต้นนี้
เพราะบ้านบ้านที่นี่ชื่อบ้านหนองแคน
หนองแคน
น้องแคน
บ้านหนองแคนก็คือนี่แม่นมอหนอง
อ๋อหนอง
นี่นี่คือหนองมันบ่ค่ะเขาเขาขุด
ไม่
อ๋อจะมีมีหนอง
หนองใหญ่
ไม่ไม่แคน
มีหนองใหญ่อยู่
เป็นหนองใหญ่ค่ะ
มีหนองตรงนี้ อ๋อหนอง
ใช่ค่ะ
เอาไปดูหนองป่ะไปพาพี่ไปดูหนองหน่อยก็จะมีหนองน้ำอยู่ตรงนี้
หนองใหญ่ นี่ก็มีแต่งาคนเดียวคนนี้นี่
นี่ก็มีแต่กิ่ง
แม่นบ่เด้ค่ะ
แต่จะมีโชค
กิ่งก้านที่ที่ตกลงมาเนาะเขาก็ยังเก็บไว้
มีโชคใหญ่นะครับ เนี่ย
เนาะก็จะเป็นหนองน้ำตรงนี้
นี่ต้องถามคุณป้าคุณแม่ตีมาคุณฟังเนี่ยเป็นจั่งใดความเป็นมาของอันนี้
ฮะ นี่บ่
อ้าว
ต้นตะเคียนต้นนี้
โอ้ แม่เกิดมาแม่ก็เห็นล่ะ
เกิดมาก็เห็นแล้ว
จ้า
ตะเคียนที่นี่
จ้า
เทียนที่ยืนต้นสวย
อ๋อ
จ้าเพิ่นยืนต้นแต่ก่อนเพิ่นเป็นต้นเขียวชอุ่ม
มาก
ต้น
มองมาจากนู้นบ้านสำโรงน้อยก็เห็น
ต้นใหญ่เลย
จ้าต้นใหญ่ ใหญ่มากเท่าต้นโพนั่นแหละฮะ
แล้ว แล้วทำไมถึง
กิ่งเพิ่นหักลงนี่หักลงตรงนี้นี่
กิ่งหัก
นี่นี่นี่ค่ะนี่
อ๋อ
อยู่ดีๆลงตรงนี้กิ่งหนึ่งนี่
อ๋อ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่
หักที่กำแพงพังนี่ใช่ไหมครับ
ตรงนี้
ตรงตรงตรงกำแพงกำแพงนี่แหละจ้า
โอ้ตรงกำแพงพังเลยหักเลย
พังเลยหักเลยเนี่ยต้นต้นขี้เหล็กมันขึ้นที่หลังดอก
ครับ
จ้า
แสดงว่าคือยืนต้น
ประมาณปี
มานานแล้ว
ห้า
ตอนนี้แบบ
เท่าไหร่เนาะราวๆห้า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 สี่
อ๋อมี
ห้าสี่ห้าห้านี่แหละหักลง
ห้าสี่ห้าห้าหักลงหักลงหมดไหมหรือว่าหัก
จ้า หักลงฝั่งนี้กิ่งหนึ่ง
หักทีละกิ่งหรือว่าไง
หักลงกิ่งหนึ่งงาหนึ่ง
อ๋อ หักลงกิ่งหนึ่งก่อน
จ้า จ้ากิ่งใหญ่เท่าเกือบเท่าต้นนี่แหละ
อ๋อ
พอมาปีห้าหกก็ลงอีกกิ่งหนึ่งที่ที่เอาขึ้น
อ๋อ ที่เอาขึ้นไปบ้านเอ่อไว้
สร้างบ้านน่ะ จ้า
แต่ไอ้กิ่งใหญ่ที่หักก่อนหน้านั้นไปเลย
จ้า กิ่งใหญ่ พระอาจารย์
พระอาจารย์เอาไปไว้ที่
พระวัดสิมมงคลน่ะวัดวัดสิมวัดสิมน่ะ
ที่วัดศรีมงคล อ๋อ ที่กิ่งใหญ่ ๆ ที่เห็นตั้งอยู่นั่นน่ะ
จ้าจ้ากิ่งใหญ่นั่นแหละพระอาจารย์ท่านมาอัญเชิญไป
อ๋อ ไปไว้นู่น
ไปไว้นู่น
อ๋อผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
จ้า เพราะ
โอ้
ท่านมาเอาไป เอาขึ้นรถไปไม่ได้
อืม
รถรถพัง
ครับ
ท่านเลยมาอัญเชิญไป
อ๋อ
ไปไว้ที่วัดสิม
ครับ
นั่นแหละต่อมาหักห้าห้าหกงะ
อืม
กิ่งที่สองก็ลงตามลงไปทางนู้น ลงไปฝั่งนู้นแหละ
อ๋อ
ตรงที่มันนอนนั่นแหละ
ก็ลงไปนู่นเลยก็เอาท่านไว้ที่นี่เลย
จ้า ไว้ที่นี่เลย
อืม
ก็แค่นี้แหละ
ก็แค่นี้เนาะสำหรับประวัติของต้นนี้นะครับ
จ้าจ้า ประวัติของต้นนี้ยายเกิดมายายหกสิบแล้วยายก็เห็นตั้งแต่เด็กๆนาอยู่ตรงโน้นนู่นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้จ้ายายอยู่ตรงโน้น
อืม นานานาอยู่แถวนี้
บ้านยายก็อยู่ตรงนี้ นี่นาอยู่ตรงโน้นน่ะ
อืม ครับ
ต้นตะเคียนก็พุ่มดำเขียวกระจีใหญ่แหละ
ใหญ่เลยต้นใหญ่แบบ
ใหญ่ ทะมึนเลยแหละ
แบบทะมึนเลยแถวนี้
จ้า
คือร่มมากเลย
ล่มมากเลย ตอนนี้ก็เป็นป่าปู่ตาเนาะ
อืม
มีเห็ดมีอะไรมาเก็บเห็ดกันพอ
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นมาให้มันเตียน
อืม
มันก็เลยโล่งอย่างนี้แหละจ้ะแต่ก่อนน่ะมันเป็นเป็นป่าเป็น
อ๋อทุกวันก็เลย เมื่อก่อนก็แถวนี้เป็นป่าแล้วมีสระตรงนี้เลยไหมแต่ก่อน
เป็นป่า สระก็มีเล็กๆไม่ใหญ่สระเป็นเริงๆเหมือนสมัยก่อนน่ะนะเป็นเริงๆเป็นเป็นแห้วเป็นอะไรอยู่
มีมี อ๋อเป็นสระ สระที่ขุด ขุด ขุดมือกันเนาะ
จ้าแต่ก่อนน่ะ เป็นบวกควายนอนน่ะล่ะเอ้า
ก็เป็นเป็น บ่อบ่อควายนอน
เออบ่อควายนอนแล้วมันก็เป็นหนองบวกๆกันนะแห้วขึ้นเต็ม
ก็มี แห้วขึ้นด้วยอะ อ๋อโอ้โฮ
แต่ก่อนสมัยก่อนนะแห้วขึ้นเต็มยายก็มาขุดแห้วนี่ต้นแห้วจะเขียวอย่างนี้แหละ
ครับ อื ม
สมัยก่อนเป็นเด็กเนาะยายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แถวนี้ยายก็มาเก็บ
ครับ ครับ
มาขุดแห้วมาเลี้ยงควาย แล้วก็มาเล่นตามป่ามีจะจะเก็บเห็ด
อืม ครับ
เก็บอีโกยน่ะนะ
อืม
ต้นอีโกยในป่านี้น่ะ มันมีต้นอีโกยมีเห็ดมี
อา แล้ว
มีผลหมากรากไม้มีต้นนี่ต้นจุมจ้องนี่หมักยางหมักอะไรอยู่ตรงนี้หมดขึ้นขึ้นไป
อ๋อ ครับ อยู่ ขึ้นอยู่ที่นี่หมด
ขึ้นที่ต้นตะเคียนนี่แหละ
ขึ้นที่ต้นตะเคียนหมดเลย
พอพอท่านหักลงมันก็เลยตายน่ะนะ
ตายไป
เถาเพิ่นน่ะนะเครือเพิ่นน่ะ
เถาพวกเถาพวกเชื้อที่เกาะติดท่านก็ไปด้วย
จ้า จ้า แต่หักทับกันไปหมดเลย
อืมแล้วเมื่อก่อนถูกหวยกันบ่อยไหมที่นี่
แต่ก่อนน่ะ ก็ถูก ถูก ตอนนั้นมันออกหนึ่งสองสามเนาะ
ถูก ถูกบ่อยกันอยู่
ตอนตอนสร้างสำนักสงฆ์ตอนถางเสร็จใหม่ๆน่ะนะ
อ๋อ ตอนตอนถางใหม่ๆก็อก็ถูกก็ให้
จ้า จ้าเพิ่นให้หนึ่งสองสามให้เรื่อยๆแหละมีคนมาขอให้เรื่อยๆเห็นไหมชุดท่านน่ะ
อืมให้ ครับ เนาะก็ชุดก็มีมาเรื่อยๆมาขอเรื่อย
ชุดเออ ใครมาขอก็ให้เรื่อยๆไม่ใช่ให้อยู่ตลอดแหละ
ๆแล้วอะไรนะศาล
ศาลปู่ตา
ปู่ตาหนองแค
จ้าศาลปู่ตาหนองแคน
อ๋อ ก็เป็นศาลที่อยู่
เจ้าปู่ตาประคุมบ้านนั่นแหละดูแลบ้านนั่นแหละเป็น
ครับ อืม
ที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านเรานั่นแหละ
ครับ
จ้า ก็เคารพปู่ตา ก็ย่าตะเคียนขึ้นอยู่ด้วยกัน
อืม
มุงปู่ตาแต่เพิ่นหักลงแต่เพิ่นทำไมไม่โดนศาลน่ะแปลกตรงที่ไม่โดนศาล
อืม ไม่โดนศาลเลย
ที่จริงกิ่งเพิ่นอยู่ตรงนี้เลย
กิ่งใหญ่มากแต่ไม่โดนศาลศาลก็เนี่ยติดอยู่ตรงนี้เอง
กิ่ง ใหญ่ใหญ่แต่ ติดเลยอยู่อยู่
เนี่ยติดอยู่ตรงนี้เอง หันมาก็ติดเลยเนี่ยต้นตะเคียน
กิ่งกิ่งอยู่บนบนศาลแต่เวลาหักทำไมหักไปอย่างงู้น
อา เนี่ยกิ่ง
แปลกตรงที่ว่าหักไป
กิ่งที่หักเนาะ
แต่ต้นกิ่งนั้นหัก แต่ไม่โดนต้นไม้สักต้นนะ
ครับ
ต้นไม้เยอะแยะน่ะ ตรงนั้นน่ะ กิ่งนั้นน่ะ ไม่โดนต้นไม้
อา
แปลกมากเลย
ไม่โดนอะไรเลยมาเลย
ไม่โดนอะไรต้นไม้ตรงนั้นเยอะแต่เพิ่นขุดออกน่ะตอนจะ
เหมือนกับ สละหรือเปล่าท่านสละ
ท่านสละ
อาเหมือนกับท่านสละสละ
เออสละแบบเพิ่นร่วงโรยแล้วเพิ่นแก่แล้วนะเพิ่นเพิ่นอายุเพิ่นไขเพิ่นก็ร่วงโรยไปตามอายุกาลนะฮะ
แบบ ร่วงโรยเลยเนาะ อืมครับ โอ้
ไผ
อะนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณป้าติ๋มใช่ไหมชื่อป้าติ๋มเนาะครับขอขอบคุณคุณป้าติ๋มมากๆนะครับ
จ้า จ้าจ้าจ้าป้าติ๋ม จ้า
ก็อยู่ที่นี่นะครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะหุงข้าวให้หมอลำ
ครับผมจะหุงข้าวมีคนมาขอแล้ว
นี่นี่นี่หมดละ มีขาวหมากกับภูด้วยครับท่านผู้ชมครับ
มี ขันหมากคำพูมีของที่มาเซ่นไหว้ท่านเนาะตรงนี้นะครับเฮ้ยมี
นี่บอกจริงๆนะเห็นนะ
ทำไมออกออกเป็นมันๆเป็นมันๆเลยอะ
อืม ฝนถูกบ่
ฮะ
ไม่มันเป็นน้ำอบน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม
ความชื้นไง
เป็นความชื้นเหรอ
อืมนี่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 ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับ นี่ครับ
แหมไปฉีดทำไม
นี่ไงเลข
ไปขีดทำไมอะ
หืม
ขีดเอาเหรอ
มันเป็นตัวเลขเลย
ใช่บ่ห้าห้าหลายแท้
ให้ท่านผู้ชมบางคนมองไม่ค่อยเห็นหรอกฉันไม่มีบุญ ฉันไม่มีวาสนา นะ <laughs> แค่เนี้ย
ก็เดี๋ยวก่อนสิ
คนไหนที่มาเห็นก็ดูเลย
อืม เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน
นะ ดูครับนี่เอานี่เห็นไหม
อืม มีคนมาทาไว้แล้วก็ออกแบบเหลื่อมๆมันๆเหลื่อมๆมันๆตรงจุดนี้นะครับ
อ่าครับ เราก็แบ่งปันโชคก็เห็นอยู่นะ
อืมก็มาแบ่งปันนะครับ ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดูนะครับ
เนี่ย จุดนี้ก็ได้ดู
ในจุดจุดนี้ตรงโคนต้นตะเคียนของแม่ตะเคียนนะ
ครับนี่นี่หนึ่งจุด นี่หนึ่งจุด
อืม
ถ้าดูผ่านกล้องนี่หนึ่งจุด
อืม
นะฮะนี่อีกหนึ่งจุดที่เห็นได้ชัด
อะฮะ
แต่รู้สึกว่าห้าจะเต็มต้นเลย
โอ้โฮ
เต็มห้าจะเยอะ
หาเยอะมาก
เยอะเยอะแล้วในส่วนนี้ก็มีนี่สีแดงๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
เห็นง่าย
ตรงนี้ครับ
สีแดง ๆ ก็มี
อ่าซูมเข้าไปหน่อยครับ
ต้องซูมหรอก FC เรามีความสามารถกันเยอะนะครับ สแคปแล้วก็ดูดูเอาครับ
วันนี้
สแคปแล้วก็เล็งเอานะครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้ให้ดูตะเคียนยืนต้นก่อนนะครับ
อา
แล้วก็ช่วงเย็นก็ค่อยตามต่อกับ
ค่อยค่อยตามต่อกับ
กับอ่ากุมารจันแดง
กุมารจันแดง
ใช่ครับ อันนี้เรามาส่องให้เห็นกัน
อืม
นะครับ
อะ
แบบเนี่ยลักษณะที่
เดี๋ยวยังไงเราก็ไป
คุยมาคร่าวๆแล้ว
ครับผมเป็นกิ่ง
นั่นนะฮะ
กิ่งใหญ่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเข้าเพิ่นนี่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 ต้นตอเพิ่นนี่
ตอนนี้ก็ ก็ อ๋อ ครับ
นี่ไง ตรงรอยต่อเพิ่น
นี่ก็จะข้างบนก็จะเป็นต้นโพขึ้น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 ปรกท่านแล้วนะ
ช่วยให้เขารู้จักวัดจากอะไร
ขึ้นปรกแล้วนะตอนเนี้ยนะครับ ก็ขึ้นเป็นปรกปิดท่านแล้วนะครับ เป็นต้นต้นโพต้นโพที่ขึ้น เขาเรียกว่าถ้ามีต้นโพขึ้นไปปรกข้างบนน่ะจะมีบารมีอย่างมากนะครับ แต่ละต้นแต่ละที่แต่ละพื้นที่นะครับ
โพ โพไซดอน
จะมีต้นโพปรกไว้นะครับ ก็คือเหมือนกับจะมีเทพ
โพ โพ
รักษานะครับ เป็นต้นโพ
เคียน
แล้วก็เป็นต้นโพที่ขึ้นเหนือบนต้นตะเคียนด้วยนะครับ เป็นเหนือ
โพไซดอน
เป็นก้าวป่า
เนาะนะครับอะก็ใครที่อยากจะมาขอเลขขอโชคที่นี่ก็ยังมีนะ
มามาได้เรื่อย
มี มีมีมีตะเคียนด้วยแล้วก็มีมีมีจอมปลวกขึ้นข้างศาลท่านด้วย
เออนี่ฉัน
นี่นี่นี่เดี๋ยวพามาดูจอมปลวกขึ้นข้างศาลท่านนะ
หนูก็บ่ได้สังเกต
อันนี้เป็นศาลท่านนะ อันนี้เป็นศาลท่านนะ
ๆนะปู่ตา อันนี้ปู่
นี่ไง
โอ้นั่นในจอมปลวกนั่นน่ะนั่น
ตาไหม
นี่จอมปลวกขึ้นข้างศาลท่านนี่
ปู่ตาบ้านหนองเคนนี่ก็ยินดีครับ
นี่นะครับ
ให้เรามาทำการแสดงนู่นนี่นั่น
นี่
เนาะบอกโชคบอกลาภปู่ตา นี่เขาไม่ชอบปวก
นี่จอม
อ่า เขาไม่ชอบไอ้แป้งอะอย่าลืมอย่าเอามาทานะครับ
ก็มาขออย่างอื่น บางคนก็ทาทาแป้งก็ต้องขอเขาหน่อยเลยเนาะอย่าไปทาเยอะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวท่านก็ไม่ขึ้นให้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งบริเวณในสถานที่ที่นี่
อืม ตะเคียนนะครับต้นใหญ่ที่สุดแล้วที่
เนาะ อะเดี๋ยวจะไปดูคณะหมอลำนะครับ คณะหมอลำกันวันนี้เวทีจะเป็นอลังการแค่ไหนกับการแก้บนครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่แค่แค่การพามาเที่ยว sample sample ก่อน
พามาดูก่อนเนาะ
พามาดูก่อนนะครับ หรือว่าเราจะไปซื้อเลขทะเบียนหมอลำก่อน
โอ๊ย
รถขน
เลขฮานอยบ่ คือสิได้ออกไวแท้
เออขนเวทีก่อน <laughs> นี่ก็จะไป
อุ๊ย มันเป็น 78 เลยน่ะ
ฮะ
78
เจ็ดแปด
แม่น
แปดสองออกเมื่อวานแล้ว
ใช่ค่ะ
แปดสองออกเมื่อวานหรือเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดนะครับ
ก็จะประมาณนี้นะ
รถขนเวที อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คืนนี้ได้เห็น เอ้ย
บ่ายนี้
บ่ายนี้ได้เห็นกันแน่ๆนอน
บ่ายนี้ได้เห็นแน่นอนค่ะ
ก็ประมาณบ่ายสามโมง
นะครับ ประมาณบ่ายสามโมง
บ่าย 2 บ่าย 3 นี่ล่ะ
แล้วก็จะมีหมอลำเสร็จก็จะฉายหนังด้วยเลยนะครับ ฉายบนเวทีนี่แหละครับ ก็จะใช้เวทีนี้ฉายหนังตอนประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เนาะก็ใช้เวลาการถ่ายหนังหนึ่งเรื่อง ก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆหรือเกือบสองสองชั่วโมงนะก็ตีไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ฉายหนังเสร็จก็จะมีการเอาเลขขอหวย
เอาหวยเอาเลขต่อ
เนาะนะครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องก๊อฟนะครับที่พานำเที่ยวสถานที่แล้วก็วันนี้มีเลขฮานอยให้ไหม
ยังไม่มีฮานอยเลยค่ะ งั้นก็ซื้อเลขอันนี้ไปก่อน 78 นี่
เอาเลขเจ็ดแปดไปก่อน เลขเลขทะเบียนรถนะครับ
แม่น
เลขทะเบียนรถคันนี้นะครับ
เผื่อแม่ย่าเขาเห็นใจเนาะ ออกฮานอยวันนี้เนาะ
เออเผื่อเผื่อ
8278 เขาว่า
มีสามสามนำ
ฮะ
อืม
มีสามสามด้วย
เออนะ ทำ 3 เลขล่างบ่
เออเผื่อมีนะครับ เผื่อมีเนาะอ่านะครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูเผื่อมีโชควันนี้ของการ
ใช่ค่ะ
ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ก็ขอบคุณน้องก๊อฟมากครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นค่ะ